สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะมาเจอกับพวกเราอีกครั้งนะกับ
นะ
โอ เอส Update นะครับนะซึ่งในวันนี้ก็แน่นอนอยู่กับพี่หล่อของเรา
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องหนัง
นะ
อ่าซึ่งรอบนี้ก็
หนังไก่
ไม่ใช่ภาพยนตร์
ภาพยนตร์อ่าเป็นเรื่องเอ่อ
อ่ะ
Mission Impossible
อ่า
ภาคใหม่ล่าสุดเลย
อ่าก็คือภาคที่เจ็ด
ครับ
อ่า
เรียกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ดีกว่า
เออเจ็ดจุดหนึ่งอ่ะ
<laughs> เพราะ มันมีสองภาคนะภาคนี้ก็คือไอ้ Mission Impossible Dead Reckoning มันจะมี part หนึ่งกับ part สอง part สองจะมาปีหน้าแต่ว่า part หนึ่งเข้าแล้ว
อ่า ครับ อ่า
นะครับ
อ่าซึ่งต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่ซีรีส์
อืม
Mission เนี่ยแยกเป็นสอง part
ใช่เป็นครั้งแรกครับเป็นภาคแรกเลย
เออ เพราะว่าต้องบอกว่าใครที่ติดตามซีรีส์ Mission Impossible มาตั้งแต่ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงตอนเนี้ย
อืม
ต้องบอกว่าในช่วงแรกๆอ่ะเหมือนเขาจะไม่ค่อยต่อเท่าไหร่หมายถึงว่ามันจะแบบหนึ่งสองสามมันจะชอบจบแบบปลายปิดปลายเปิดนิดหน่อย
อ่ะ มัน มันอย่างนี้แล้วกันมันจบในตอนแต่ว่าแต่ว่าพวกตัวละครเนี่ยมันจะยังต่อต่อมาเรื่อยๆอยู่
เออ อ่าถูกส่งต่อมาเออนะฮะ
อ่า มันเหมือนจบภารกิจหนึ่งก็คือจบไปแต่ว่าตัวละครที่คงเหลือในภารกิจนั้นก็จะถูกส่งต่อมาในภาคถัดมา
อืม อ่าแต่ที่แน่ๆพี่ลูเทอร์เราอยู่ตั้งแต่ภาคแรกตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่นเลยนะ
อ่า เหมือนเขาหายไปช่วงภาคสองมั้งถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็เหมือนกลับมาอีกทีตอนภาคสามหรือสี่นี่แหละ
เออ อืม ก็ต้องบอกว่าตัว Mission เนี่ยมันเริ่มเรียกว่าอะไรมีการปรับเปลี่ยนให้มันมีความต่อเนื่องมากขึ้นตั้งแต่น่าจะสักสี่ขึ้นไปมั้ง
อืม อ่าถ้าถ้าจะพูดจริงๆก็คือเราจะเห็นการต่อแบบต่อเนื่องจริงๆตั้งแต่ผู้กำกับคนนี้เข้ามาก็คือคริสโตเฟอร์แมคควอรีเข้ามาตอนภาคห้าแล้วอา saga ผมเรียกเป็น
อ่า อ่า
saga ของเขาเลยก็คือห้า หก เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง ก็คือมัน saga ของเขาที่เขากำกับมาเรื่อยๆและน่าจะเป็นช่วงที่ทอมครูซขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์หลักด้วย
อ๋อ อ่าอ่าถ้าตอนแรกๆเขาเป็นแค่อ่าแอค actor ทำทั่วไปที่เข้ามาเล่นเพราะว่าก็มีดาราอย่างพวกชองเรโนก็เข้ามาด้วยช่วงแรกภาคแรกๆอะไรพวกนี้
อ่า ใช่ใช่ อ่า อืม อืม ใช่
เออนะฮะก็เลยมันทำให้มีการต่อเนื่องมากขึ้นมันเลยทำให้มีการอ้างอิง
นะ อืม
ว่าจากภาคก่อนอีธานฮันต์เนี่ยมันทำอะไรไว้หรือว่าไปเจออะไรมามันจึงถูกส่งต่อเข้ามาเออ
อ่า อ่า อืมมันจะมีคำถามว่าดูภาคนี้รู้เรื่องเลยไหมก็ก็ดูได้ครับถ้าแบบเอาสมบูรณ์สุดก็คงต้องย้อนไปดูในภาคแรก
มันควรแหละ
มา ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าแบบพอจะอินกับตัวละครในเรื่องก็เริ่มแต่ภาคห้ามาก็ได้เริ่มจาก
อ่าอ่าอ่า
Rogue Nation มา Fallout แล้วก็มาภาคนี้
อ่าก็เรียกว่าเป็นไตรภาคของผู้กำกับ
อืมผู้กำกับคนนี้ใช่
ที่เขาพยายามจะวางไว้
ใช่
อ่าก็แน่นอนฮะอ่ะก่อนที่จะไปสู่เนื้อเรื่อง อยากให้คะแนนก่อน
อืมผมให้ไปผมให้ไปเก้าจุดห้า
พี่หลอยเท่าไหร่ เก้าจุดห้า
เอออ่ะผมให้ให้น้ำหนักจริงๆแอคชั่นมันถ้าเทียบกับอ่ะต้องเทียบกับหนังแอคชั่นเรื่องอื่นของปีนี้นะอย่างจอห์นวิกอย่างอะไรพวกเนี้ยผมว่า
อ่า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  โอ้ย
อ่าฉากแอคชั่นมันอาจจะไม่ได้
อ่ะ
create เท่าเพราะมันไม่ใช่หนัง martial art อะนึกออกปะ
อ่ามันมันเป็นหนังแบบสายลับที่
อืม มันเป็น traditional action น่ะคือ blockbuster แบบเอ่อเน้นการสู้ฉับไวเน้นตูมตามอะไรพวกเนี้ยเออ
เออ เน้นเน้นเนื้อเรื่องอะไรด้วยอ่า
เพราะงั้นเอ่อเราอาจจะไปเทียบอย่างนั้นไม่ได้แต่ผมก็รู้สึกว่าเขามีวิธีการเล่าเรื่องที่มัน
อืมอืมอืม
flow ไปเรื่อยๆทำให้หนัง เวลากว่าสองชั่วโมงสี่สิบสามนาทีมันมันผ่านไปเร็วมาก
อ่ามันไหลไปเรื่อย
เออมันไหลไปเรื่อยๆเลยแล้วเหมือนมันไม่ค่อยมีจุดพักให้เราได้มั้งอาจจะ
ๆมีบ้างนิดหน่อย
มีบ้างนิดหน่อยพอให้ไม่เหนื่อยเอ่อตอนดูจอห์นวิกผมยังรู้สึกว่าผมเหนื่อยอยู่บ้าง
เออ อ่าอ่าอ่า
มันมีจุดที่แบบอย่างตอนมันตกบันไดอะ
เออโอ้โห
เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแทนแต่ว่าอันนี้ก็คือเราเราไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแล้วเราก็เหมือนไหลไปกับมันเรื่อยๆอีกอย่างก็คือ
ตกบันไดด้วย อืมอืม
ผมชอบตัวร้ายภาคนี้
พี่เกเบรียล
ไม่ใช่คิฟิเกเบียลผมชอบ
อ้าว
Entity
อ๋อเอดิตี้อ่าเอดิตี้เอดิตี้
ผมว่า Entity มันคือตัวร้ายที่ ที่แม่งแบบ
จับ เหมือนเหมือนเป็นอะไรบุคคลไม่ใช่บุคคล
มันคืออ่ะ
ไม่ใช่คนมันเหมือนจับต้องไม่ได้แต่สามารถบงการได้
ใช่ ใช่มันคือแล้วมันเข้ากับยุคสมัยนี้ด้วยเพราะด้วยความที่มันเป็น เอ ไอ ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้ว เอ ไอ ตัวเนี้ยเอ่อมันอาจจะไม่ได้เหมือนหนังแบบ Terminator ที่พร้อมจะล้างโลกอะไรขนาดนั้นหรือควบคุมมนุษย์อะไรพวกเนี้ยแต่ว่า Entity มันไม่อาจจะไม่ยังไม่เชิงควบคุมมนุษย์ได้แต่มันมีวิธีชักจูงมันเรียนรู้แล้วมันมันรู้วิธีชักจูงมนุษย์ให้ให้ทำร้ายกันเองหรือแบบสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะ
อืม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  อ่าอ่าอ่า
ให้คนนี้ไปจัดการคนนี้อะไรพวกเนี้ยเออแล้วมันด้วยความที่
อ่า
ทีมของอีธานฮันต์แต่ก่อน มันจะมีข้อได้เปรียบตรงที่มันมีแฮกเกอร์เก่งๆอย่างพี่ดำอย่างเบนจี้อะไรพวกเนี้ย
อ่าพี่พี่ลูเทอร์
เอออย่างลูเทอร์หรือเบนจี้แล้วพอมันมาเป็น Entity อ่ะแฮกเกอร์แม่งคือแทบจะไร้ประโยชน์ไปเลยเพราะมึงเก่งแค่ไหนมึงก็สู้
อืม ขอ
เอไอ ไม่ได้อยู่ดี
ขอตัวไปออฟไลน์
<laughs> เออเพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่า Entity มันน่ากลัวมากแล้วเขามีวิธีเขียนบทให้เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวจริงๆ
<laughs> อืมอืมอืม
เออนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าอีธานฮันต์ภาคเนี้ยจริงๆมันก็ดูหลุดโลกนะแต่ว่าผู้กำกับแม่งเก่งในการแบบยังคุมโทนให้มันอยู่ในความเป็น
อืมอืม
Mission Impossible ได้
อ่า
เออ
อ่าสำหรับผมนะก็ ประมาณแปดละกันเพราะว่าอ่ะคือต้องบอกว่าผมอ่ะก็ดู
อืม
Mission มาทุกภาคแหละแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของ
อืม
gap การหลงลืมไปอะไรต่างๆบางทีก็ไม่ได้แบบกลับไปย้อนดูอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องบอกว่าไอ้เซตไตรภาคแรกอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะช่วงช่วงแต่ก่อนแม่งหาดูยาก
อ่า อืม ยากยาก
เออหาดูยากมาก
แล้ว จริงๆมันแทบจะไม่ต่อเลยด้วยจริงหนึ่งสองสามมันคือเหมือนเป็น arc อีก arc หนึ่งไปเลย
อ่าใช่ใช่มันมันแค่จะเป็นเอกเทศของมันอ่ะ
เออนั่นแหละเราเราภาคสองนี่ผมดูบ่อยมากเพราะเคเบิลที่บ้านเอามาใช้
โยนแว่นโยนแว่นแล้วระเบิดบรุม
หนังจอห์นวูนี่
เออ นั่นแหละคือต้องบอกว่าที่ผมให้แปดนะคือด้วยด้วยอ่ะเพราะความต่อเนื่องของผมมันอาจจะไม่ได้แบบต่อกันมาเยอะอ่ะในช่วงของแก๊ปภาคหกถึงเจ็ดเนี่ยแม่งผมลืมเว้ย
อืม
ว่าเอ้ยมันมีตัวละครนี้อยู่แหละจำได้แต่มันทำอะไรมาก่อนอันนี้วะอะไรเงี้ยอ่ะแต่แต่ที่แน่คือต้องบอกว่าภาคเนี่ยมันก็จะเล่นในเรื่องของมีความรู้สึกว่าเล่นของ
อ่า อืม
emotion
อืม
emotional ของตัวละครมากขึ้นแล้วกัน
emotional damage นะ
emotion damage
เออ
เออ นั่นแหละก็นั่นแหละ มันก็เรื่องเกี่ยวกับทำเหมือนครับว่าเขาเรียกว่าตีให้อีธานอ่ะเป็นมันไม่ได้เป็นเหมือนยอดมนุษย์เหมือนสมัยก่อนแล้วอ่ะมันก็เป็นปุถุชนที่แบบหาแบบ
อืม
ความสงบสุขของตัวเองที่แบบ
อืม
คือหลังๆมาตัวตัวตนของทีมเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือน ghost อะเหมือนผีอะ
ใช่
ที่แบบเหมือนมีตัวตนนะแต่มันก็ใครวะ
ผมจำ ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ไอ้ทีมนี้มันได้รับการสนับสนุนจากองค์กรแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เออคือคือโดน
<laughs> คือแม่งโดนทิ้งตลอดเลย
โดนทิ้งไม่โดนทิ้งก็โดนเก็บโดนเก็บก็หนีได้อะไรเงี้ยคือมันก็จะวนลูป
พี่ พี่แก คลิปนี้เราอาจจะเตือนเรื่อง spoil ไว้นิดนึงอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่จะพยายามไม่ลึกมากแล้วกัน
เออเออ อ่าอ่า
อ่าประมาณนี้
อ่านั่นแหละครับมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออ เรื่องของคิวบูอะไรพวกนี้ก็อย่างอย่างที่พี่หลอดบอกว่าคิวบูมันก็เทียบกับพวกจอห์นวิกไม่ได้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีบางซีนที่มันก็ดูอึดอัดอะไอซีนรถไฟเนี่ยแบบโอ้โหอึดอัดชิบเป๋งเลย
อืม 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 อ่าเขามีเขามีวิธีเล่นกับเล่นกับอารมณ์คนดูแล้วกันในการแบบคือมันก็ไม่ได้ต๊อกต่อยและแอคชั่นนะแต่มันอาจจะไม่ได้martial
อ่า อ่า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 
art ออกท่าสวยๆหรือแบบ
อืม
มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ kill cam หรือแบบพวกอะไรที่มันเหนือแบบจอห์นวิกอะไรมาขนาดนั้นแต่ว่าในในในอารมณ์ร่วมของมันระหว่างระหว่างที่มีฉากแอคชั่นเกิดขึ้นก็คือยังดียังมาตรฐานเขาอยู่
อืมอืม อ่า อืม อ่าแต่แต่ถ้าใครดูภาคนี้แล้วย้อนกลับไปดูภาคหนึ่ง
อืม
คุณจะมีความรู้สึกว่ามัน Easter egg ค่อนข้างเยอะ
อืม
อย่างเช่นพวกฉากซีนที่วิ่งอยู่ในเมืองอ่ะเมืองเก่าๆพวกแถวแบบโรมหรือว่าอะไรเวนิสอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่า
ภาคเจ็ดอ้างอิงจากภาคหนึ่งมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีซีนต่อสู้ที่เป็นจากรถไฟด้วยอ่าเนี่ยเข้าสู่ในเรื่องแล้วก็คือภาคเจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการที่อะไรรัสเซีย
เขาพาไปดูเรือดำน้ำก่อน
เออรัสเซียมีเรือดำน้ำอ่า
เหมือนเขารู้จักคนประเทศนี้ที่อยากรู้จักเรือดำน้ำ
ใช่ครับว่าเรือดำน้ำนี้มันวิเศษขนาดไหนถือว่าเป็นแบบสามารถเข้าอะไร
อ่า
vanishing
อ่าหายตัวหายตัวเขา
หายตัวได้อย่าง completely
อ่าเรือดำน้ำนี้ชื่อว่าสวัสโตปอล
อ่า
อ่ามันมีคุณสมบัติก็คือเขาใส่ เอ ไอ เข้าไปในในเรือดำน้ำมันเป็นแบบห้องใหญ่ๆเหมือนเซเลโบรขนาดย่อมๆเออ
อ่าอ่า <laughs> มันเหมือนมันเหมือนสมองอ่ะ
ใช่แล้วมันอันใหญ่ๆใส่ไว้ในเรือดำน้ำแล้วแล้วพี่มีกุญแจสองดอกในการแบบไขเพื่อ
อ่า อ่า กุญแจกุญแจแม่งเหมือนเหมือนพวกกุญแจปลดนิวเคลียร์ที่ไม่ต้องสององค์
เออ ใช่ต้องต้องใช้สองสองดอกในการไขแล้วพี่ระหว่างไขพี่ก็โม้ว่านี่คือเทคโนโลยีล่าสุดที่แบบไม่มีใครจับต้องได้หรือแบบไม่มีใครเห็นเราจะชนะสงครามแม่งเดินออกมาจากห้องนั้นแหละมีคนตรวจพบแล้วครับ
อ่า ล่าสุด <laughs> คือตอนแรกมันเปิดว่า vanishing แบบ completely ไม่มีใครตรวจจับได้อยู่ดีอ้าว
เออ นี่คือจะเออนี่จะเป็นสุดยอดเครื่องจักรสังหาร
เชี่ย อ่าตอน
ที่ไม่มีใครจัดการได้
ก็หลายๆอยู่สักพักหนึ่งเจอเรือดำน้ำอ่ะเรือดำน้ำผีสิงอะไรสักว่าไป
อืม
เอ๊ะใครวะอยู่ดีก็โผล่มาอยู่ตรงวงนี้เอาไงดีครับยิงแม่งเลยไหม
อ่า เออ
ยิงเลยละกันเพราะว่าเพราะว่ามันเข้ามาค่อนข้างเร็วแล้วก็เหมือนเหมือนแบบเหมือนเห็นน่ะ
จริงๆอ่า อืม อืม
เออ
จริงๆผมชอบฉากนี้ ตอนต้นเรื่องนะเพราะว่ามันจริงมันเป็นฉากที่เหมือนเราเห็นในหนังหลายๆเรื่องอยู่แล้วอะแต่แบบ
อืมอืม
เขาทำวิธีการถ่ายทอดอารมณ์เขาอะมันทำดีนะดูแบบกดดันดูอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม อ่า
ทุกคนก็เหงื่อแตกกัน
เออใช่
<laughs> เออนั่นนั่นแหละแล้วก็คือสุดท้าย กลายเป็นว่ามันก็ไม่มีไม่มีใครมาโจมตีมันนะแม่งยิงยิงตอร์ปิโดออกไปก็คือแบบ
ใช่ อ่า
ไม่โดนใครแบบเป้าหมายหายแล้วก็ตอร์ปิโดที่ถูกยิงมาใส่ก็ไม่มี
อืม ใช่
มันก็เลยงงเป็นงงๆกันแต่กลายเป็นว่าพอแบบจะปลดอายุปลดอาวุธทุกอย่างแล้วจะแบบกลับคืนสู่สภาพเดิมไกลๆว่าไอ้ตอร์ปิโดที่ยิงออกไปอ่ะแม่งวนกลับมายิงตัวเอง
อ่า ครับ
อ่าก็คือมันเป็นการเฉลยว่าจริงๆแล้วก็คือมันอาจจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าไอ้เรือเนี่ยโดน
Entity
เอ ไอ หลอกเออ
อ่า เรียกว่าโดน jamming ด้วยตัวเอง
เออ
ทำให้เรารู้ว่า เอ ไอ นี่แม่งเวลามันหลอกคนน่ะ
อืม
หลอกยังไง นี่นะครับผลของมัน
อ่า อ่านี่คือนี่คือการเหมือนเหมือนโหมลงแล้วกันว่า
เออ
อ่าเรื่องภาคนี้เราจะได้เจอใคร
เรื่องราวมันก็ถูกปูมาเรื่อยๆ อันนี้เราก็จะเข้าไปในโซนของพวก
อืม
อ่า บทบาทของอีธาน อีธานฮันต์
อืม
ก็นั่นแหละครับ เขาก็ยังร่องรอยไปร่องรอยมาทำภารกิจอะไรต่างๆ
อืม
แน่นอนเขาก็จะไปไปช่วยอดีตเพื่อนร่วมทีมละกันที่ตอนนั้นมีเขาอะไรพวกทาง
อ่า
เอ็ม ไอ ซิก ก็คือหน่วยสายลับของทางอังกฤษ
อืม อืม
เขาตามล่าผู้หญิงคนนี้อยู่เขาเลยต้องไปจัดการ
อ่า คือ อ่าคืองี้ต้องบอกว่าพอเรื่องมันเริ่มมา
อืม
ทั่วโลกจะเริ่มตื่นตัวกับแค่ว่าอ่ามันมีกุญแจสองดอกที่แม่งรัสเซียตามหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไร
อ่าอ่า อืม
แต่มันนะมันตามหากันเยอะมากมันต้องมีอะไรแน่ๆ ไอ เอฟ ก็เลยสั่งให้ไอองค์กรแม่ของ
อ่า
อีธานฮันก็เลยสั่งให้อีธานฮันไปหา
อ่า
ไปหาดูแต่ว่าทีนี้ประเด็นก็คือไอ้กุญแจดอกหนึ่งอ่ะอยู่กับอิลซาเฟลซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เป็นเป็นเลเวอร์เขาอ่ะในในภาค
อ่า อืม
ในภาคตั้งแต่ภาคห้ามาเออ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบให้ไปตามหาอิลซ่าแล้วเอากุญแจมาให้ได้ส่วนอิลซ่าจะฆ่าหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
เออ
ก็เลยมีการเขาอะไร
ก็เลยไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันก็เลยมีการพรางคดี
อืม
ในการแบบอ่ะทางให้ว่าเป็นตัวเองตายหรืออะไรก็ว่ากันไป
อืม
เพื่อที่จะปลดล็อกให้อิลซ่าเนี่ยสามารถมีอิสระ
อืม อ่า
ได้ไม่โดนติดตามแล้ว
อืมคือเขาคือเราก็รู้แหละว่าอีธานไม่ไม่ฆ่าอิลซ่าหรอกมันต้องไปถาม <laughs> มันต้องไปถามแต่ว่าความยากของอีธานก็คือเขาต้องรีบไปก่อนที่เอ่อมือสังหารจากหลายๆที่จะไปถึงตัวอิลซ่าเออเออพอเขาไปไปถึงตัวอิลซ่าแล้วเขาก็ต้องเหมือนเหมือนก็คุยกันแหละว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่า อืม
แล้วทีนี้ก็คือก็อำพรางว่าให้อิลซ่าตายแล้วตัวเขาก็เหมือนกลับมา ไอ เอฟ เพื่อเหมือน เหมือนมาสืบต่อว่ามันเกิดหาอะไรขึ้นทำไมทำไมเขาถึงถูกสั่งภารกิจนี้เออ
เออ คือคืออยากคืออยากรู้ว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันสำคัญยังไงเพราะว่าตัวเขาแค่ได้รับภารกิจมาแล้วโดยที่เขาไม่รู้ว่าไอ้กุญแจนี้เอ้ามันยังมีอีกดอกเหรอ
อืม
ต้องไปตามหาอีกอะไรพวกนี้ครับเออ
อ่านั่นแหละครับแล้วก็จับพลัดจับผลูไปเรื่อยๆเลยทีเรื่องก็จะแบบพาเราไปนู่นไปนี่แล้วก็มันก็จะพาเราไปรู้จักกับตัวของ
อ่า
Entity ที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นกับการที่เหมือน อ่าหลอก หลอกทีมของเขาได้
อ่าอ่า
แล้วก็เหมือนการที่แบบทดสอบทีมของเขาว่านู่นนั่นนี่อะไรเนี้ยแล้วก็จะมีตัวของเกเบรียลที่เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
อืม อ่า คือต้องบอกว่าในในซีนต่างๆที่อ่ะ Mission น่ะชอบทำก็คือเป็นซีนที่โชว์แนวเทคโนโลยี
อืม
ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องการจับหน้าตาหลอกด้วยภาพกล้องวงจรปิดรวมไปถึงมุกเก่าๆอย่างหน้ากากเนี่ย
อืม อ่า หน้ากากอืม
ใช้บ่อยมาก
อ่าหน้ามุกหน้ากากอ่ะจริงๆภาคนี้ภาคนี้มันเป็นกิมมิคเออ
เออ อ่าอ่าอ่า
คือแม่งใช้ใช้จนไอ้คนที่แบบตามจับอีธานฮันแม่งหลอนกันหมด
เออ คือนั่นแหละครับคือมันมันดัก
<laughs> แม่งอันนี้ฮาต้องไปดูในหนัง
เออมันทำให้เรารู้สึกว่า
เออ
เชื่อ เขาเรียกอะไรเทคนิคเดิมๆอย่างหน้ากากเนี่ยมันทำให้คนหลอนได้ไง
อืม
อ่ะแน่นอนว่า ไอ้เทคนิคเนี่ยยังหลอกได้แต่พอเป็น เอ ไอ หลอกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย
อืม
คนในสนามบินตรงเนี้ย
อืม
มันมีตัวตนหมดทุกคนแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่แบบ อยู่นะ แต่มันไม่เห็นเพราะว่ามันมี
อืม
เอ ไอ อย่าง Entity มันช่วยอยู่
เอ่อเอ ไอ ที่แบบลบภาพให้แบบ real time อะลบตัวแบบ
เออ
real time ไปเลยว่าไม่อยู่ในกล้องอะเพราะงั้นเอ่อด้วยความที่โลกเรามันมันพึ่งเทคโนโลยีมากขึ้นการหลอกแบบนี้ของ
อืมอืม
เอ ไอ มันเลยมันเลยส่งผลมากขึ้นเยอะ
อืม
ในการที่จะแบบทำนู่นทำนี่นะเพราะงั้นเราเราจะเริ่มเห็นความอันตรายของ เอ ไอ มากขึ้นกับการที่แบบ มันอยู่ตรงนี้แท้ๆแต่เราไม่เห็นมันอะ
อืม
เราไม่เห็นมันในกล้องอะเออ
เออนั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้อะในเมื่อเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวเมนหลักตัวร้ายละกันก็คือ
อืม
เอ ไอ แน่นอนว่า เขาก็จะไปยืมมือคนคนหนึ่ง
อืม
ก็คือแกเบรียลซึ่งในอดีตตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้เฉลยว่าอดีตเขาเป็นยังไงบ้างแต่แน่ๆคือมันมีอดีตกับอีธาแน่นอน
อ่า อ่า
ว่าเป็นอีธาก็จะบอกว่าใบบ้าบ้าดา
บ้าบ้าน่ะมันไม่น่าเป็นไปได้
เออ เออเฮ้ยเขายังอยู่อีกเหรออะไรเงี้ยเออครับแล้วก็เขาแค่จะบอกว่าอ่ะชายคนนี้ใช้ชื่อว่าเกเบรียลซึ่งก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงจริงหรือเปล่า
อ่า อ่า
อ่า
ซึ่งอ่าแฟนพันธุ์แท้ Mission อาจจะงงว่าไอ้ flashback ภาคไอ้ภาพนี้มันอยู่ภาคไหนวะ
เออ
รู้นะก็คือไม่มีนะฮะมันเป็นภาพที่
เออผมกลับไปดูผมกลับไปดูภาคหนึ่งมาไอ้เชี่ยมันมีจริงเหรอวะกูหลุดได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
<laughs> มันเป็นอ่าซีนที่เขา add เพิ่มเข้ามาแล้วก็เหมือนอนุมานเอาว่าอีธานกับเกเบรียลมีมีเคยมีอดีต
อ่าอ่า อ่ามีระหองระแหงกันอยู่ว่าอ่าเขาอาจจะโดนหักหลังอะไรก็ว่ากันไป
อืมแล้วก็ เอออีธานก็อาจจะทิ้ง hint ไว้หน่อยว่าเขาคือคนที่ทำให้ฉันเป็นฉันอย่างทุกวันนี้
อ่ามันจะอารมณ์ประมาณว่าเกเบรียลมันคือคนที่ชักชวนอีธานเข้ามาเนี้ย
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วกัน
เออพออนุมานได้ประมาณนั้นเออเพราะว่าในช่วงของ mission แรกๆอะมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าอะไรประมาณนี้หรอกเออ
ทีนี้ภารกิจของอีธานก็จะสารวนอยู่กับการตามหากุญแจท
ครับ
ีนี้ช่วงหนึ่งเขาจะก็จะได้ไปรู้จักกับเกรซ
อ่าน้องเกรซ
เป็นโจรเป็นโจรที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่โดนจ้างมาล้วงกระเป๋าเฉยๆ
จน เออ
เออ
อันเนี้ยตัวซวยหมายถึงว่าหมายถึงว่าคนที่อ่าน้องเกรซอะรู้ต้องบอกว่าแม่งซวย
อืม
ซวยที่เข้ามาวังวนไอ้พวกกลุ่มพวกเนี้ย
อ่า
ซึ่งก็ไม่รู้อะไรเลยแบบ อ่าน้องเป็นมือใหม่อะครับ
คือ
แล้วคุณต้องมาเจออะไร
คือเกรซเกรซเป็นเป็นคลาสโจรแท้ๆ
เออ
แบบว่าคือมาสายล้วงกระเป๋าแบบล้วงกระเป๋าจริงๆไม่ไม่มี
อ่า
skill อื่นเลย
skill โน้มน้าวก็ไม่มีปางปลอมตัวหรือว่าพรางตัวหรือว่าสอดอ่าเขาอะไรสอดแนม
เออ
<laughs> ไม่มีเลย
ไม่มีเออคือแบบสายล้วงกระเป๋าแล้วก็
ขับรถยังขับรถไม่เป็นอ่ะ
สายล้วงกระเป๋าแล้วเนียนอย่างเดียวก็คือมีมีแค่นั้นเลยไม่รู้ว่าคือแบบมาทำงานตามที่เขาจ้างมาเฉยๆ
เออ อืมอืม
เออแล้วก็พอมาเจอกับอีธานก็แบบ จะพัดจับผูไปเรื่อยๆแบบพอจะมาสองคนนี้ตอนแรกก็จะยังไม่ไว้ใจกัน
ครับ อ่าอ่าอ่าใช่
อืมเอ้ยไม่ต้องบอกว่าเกรซไม่ไว้ใจแต่อีธานพยายามช่วย
อีธานเขา พยายามจะช่วยเหมือนเหมือนคือเขาอ่ะอีธานต้องบอกว่าในในสิ่งที่อีธานพบเจอมาเนี่ย
อืม
เวลาไปพัวพันอะไรบางอย่างมันจะแบบโคตรอันตราย
อืม
อันตรายแบบสิ่งที่เขารักหรือว่าเขามีไปไปเขาเรียกปฏิสัมพันธ์ด้วยอะไรต่างๆพวกคนทั่วๆไปอ่ะก็จะแบบไม่ไม่เดือดร้อน
อืม อ่า
ก็ตายอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เกรซอ่ะก็เลยแบบอีธานว่าน้องก็เป็นแค่เหมือนคนปกติปุถุชนทั่วไปอ่ะ
ใช่เพราะงั้น ใช่ อีธานเหมือน spy ที่ enlighten แล้วอะก็คือเหมือนตื่นรู้แล้วว่าแบบ แม่งไม่ควรถ้าไม่ใช่คนที่ร่วมงานกันมาแม่งไม่ควรมีใครที่มาอยู่ในวังวนนี้ก็คือแบบเขาพยายามจะกันเกรซออกไปตลอดอะแบบไม่ยอมให้ไม่ยอมให้อยู่ในอยู่ในวังวนเลยเออแต่อีเกรซก็เหมือนพยายามจะแบบ
อืม อืม อยู่ในเกมอ่ะอ่า
ก็ฉันจะต้องทำงานฉันต้องเอาเงินน่ะก็เลย
อ่าใช่ใช่
มันก็จะ วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
จนไปถึงจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนแล้วกัน
อ่า
ที่ทำให้เอ่อ เกรซเขาเริ่มแบบรู้สึกรู้สึกละอายใจในการกระทำของตัวเองหรือแบบ
อืมอืม
รู้สึกว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็ จับพลัดจับผลูมาต้องมาร่วมมือกับอีธานเพื่อแบบไปแย่งชิงกุญแจ
อืม อืมครับนั่นแหละตลอดทั้งเรื่องคือการตามหากุญแจ
นะฮะอืม ใช่
การตามหากุญแจและการล้วงกระเป๋า
เออ
เอะอะอะไร <laughs> กูได้กุญแจแล้วเว้ยเก็บ
คือพวกคือพวกมึงพวกมึงก็รู้อยู่ว่าเรื่องนี้แม่งมีโจรแล้วแม่งก็โดนล้วงกระเป๋าหมดมึงก็ยังใส่ของไว้ในกระเป๋ากางเกงอยู่
สลับไปสลับมา
เออ
ใส่หน้ากากคือแม่งตัวละครทุกตัวแม่งเหลี่ยมหมดเลย
แต่ เออแต่ว่ามันมันสนุกนะคือคือหนังมันถ่ายทอดได้สนุกมากกับการที่แบบเรื่องของการใส่หน้ากากเรื่องการปลอมตัวเรื่องของแบบ
อ่าอ่า อืม อ่าอ่า
นู่นนนี่หรือตัวละครที่มา มาจากจาก saga ของแมคควอรี่เขาอะเออที่มารวมอยู่ในภาคนี้อย่างตัวอีกตัวที่ค่อนข้างสำคัญก็คือไวท์วิโดว์ที่เข้ามาเป็นเหมือน
อ่า ครับ อ่า แม่ไม้ขาว
อ่าที่เข้ามา
ก็จากภาคที่แล้ว
ใช่ที่เข้ามาร่วมร่วมวงในการหากุญแจเหมือนกัน
อ่า ครับ
แล้วก็พยายามจะขายให้ ผู้ซื้อซึ่งเราคงไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครไปดูเอาเองนะฮะ
อ่า อ่ามันจะมีผู้ซื้อมานัดนัดเจอกัน
นะมันจะอีลุงตุงนางกันอย่างนั้นแหละแล้วก็
เออ
สุดท้ายก็จะไปจบที่จุดหนึ่งเขาจะให้เราไปตามต่อใน part สองซึ่งต้องบอกว่า ตอนจบของเขามันไม่ได้มันไม่ได้ทิ้งคนแบบค้างเติ่งขนาดนั้นผมรู้สึกว่า
อ่าอ่าใช่ใช่
ผมรู้สึกว่ามันจบมันจบใน phase ของมัน แต่ว่าก็ยังทิ้งมวลไว้ให้อยากดูภาคสองอยู่ดี
อ่าเพราะว่ามันมันเหมือนมันเหมือนจบอ่ะเหมือนตอนอ่ะ
อืม
จบตอนที่หนึ่งก็ติดตามตอนต่อไป
อืม
แค่แบบว่าไอสิ่งที่เริ่มต้นมาจากจุดตอนแรกจนถึงตอนเนี้ยอ่ะก็ได้ของมาครบแล้ว
อืม
คนที่เหลือแล้วยังไงต่อ
อ่า
อ่าแต่ละคนก็คือจะกลับมารวมกันรวมกลุ่มกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่าเราอ่ะจะเอาเอ้ยเขาเรียกอะไรอีธานฮันจะทำยังไงกับ Entity
อืม
เออซึ่งมันก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะไปกองกันอยู่ที่ part สอง
อ่า ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยกักเท่าไหร่ถึงมันจะเป็น
อืม
part part แรกแต่ว่าก็ยังก็ยังแบบใส่ใส่มาค่อนข้างเยอะอยู่
อืมอืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันใจดีกับคนดู เพราะว่ามันไม่ได้แบบอารมณ์แบบยังไงอ่ะมันจะมีหนังหลาย ๆ เรื่องที่แบบจบแบบ cliffhanger แบบแบบตัดไปเลยอ่ะตัดไปเลยแล้วมึงไปดูภาคต่อ
อ่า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 
<laughs> เออ
แบบกำลังแบบอุ้ยกำลังขึ้นเลยกราฟกำลังขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บชึบ
เออ เออแล้วตัดเออ
อ้าว
เออใช่ อันนี้มันก็คือมันมันลงไว้ระดับหนึ่งแล้วก็เหมือนมีสรุปในตัวของมัน
ยังไงวะ อ่าอ่า
แล้วก็ค่อยไปต่อ part สอง
ก็คือว่าตัวตัวหนังยังคงเขาเรียกอะไรคุม tempo คุมจังหวะของตัวหนัง
อืม ใช่
ไม่ให้แบบขึ้นสูงลงสุดอะไรกันขนาดนั้นยังคือมันก็ยังขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยลงนิดๆหน่อยๆมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราก็
อืม
enjoy ไปกับมันทั้งที่ตัวหนังมันมาสองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงสี่สิบสามนาทีเกือบสามชั่วโมงแล้ว
เกือบสามชั่วโมงแต่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันก็ไม่ได้ถึงว่านานขนาดนั้น
ใช่มัน มันไวมากนะคือเหมือนโอเคเริ่มแรกอาจจะแบบนิดๆแล้วกันพอว่ามันจุดจุดติดอะติดเครื่องปุ๊บแม่งยาวเลยแบบแทบไม่พักเลยแบบไปเรื่อยๆของมันเลยเออ
อ่าอ่าอ่า เออ ครับอ่าแน่
แล้วก็ จริงๆผม Mission มันมีความที่สิ่งที่ผมชอบ
อืม
ก็คือพวก cast นักแสดงทั้งตัวของเอ่ออีธานหรือแบบอีธานไม่ต้องพูดถึงมันเขาเล่นบทนี้มา
อ่า เขาเขาสวมบทเป็นอีธานเป็นโลอีธานมาโดยตลอดอยู่แล้ว
แต่ผม ผมจะพูดถึงเหล่า เหล่า สาวๆของอีธานแล้วกันผมรู้สึกว่าเขา
อ่า
cast มาดีหลายๆคนก็ดู มี potential ที่ดีในการแบบสานต่ออย่างเอ่ออีน้องนักฆ่าสุดเบียวปารีส
อ่า
เอ่อพอมคิเมนทิสเล่น
น้องที่ไม่น้องที่ไม่ค่อยจะพูดจะจาน่ะ
อ่า
เอ อาร์ ก็บางทีก็พูดดูจะสนุก enjoy กับการขับรถมาก
เออ สมบทเลยเอ่อพอมคิเมนทิสนะฮะคนที่เล่นเป็นแมนติสใน Guardian of Galaxy ก็ดูจะพลิกบทบาทมาหน่อย
อ่าอ่า
อ่าเกรซก็จะเล่นโดยแฮร์รี่แอตเวลซึ่งเป็นเอ่อเมียกัปตันอเมริกาผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สวยกว่าแล้วก็บทเด่นมาก
อ่า กี้คาร์เตอร์
แล้วก็เล่นค่อนข้างเคมีเข้ากับทอมครูซได้ดี
อ่าอ่าอ่า คือน้องมันจะมีความเปิ่นๆของของน้องอยู่อะโดยที่แบบฉันมาเจออะไรกันวันเนี้ยบอกให้ขับรถกูขับรถไงไอ้ซ้ายก็ขวาขวาไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายกูเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแล้วก็จะมีอีกคนที่เด่นผมว่าผมว่าภาคนี้คือภาคที่แล้วนางอย่างไวท์วิโดว์อะไวท์วิโดว์ที่แสดงโดยวานเนสซ่าเคอร์บี้อะ
อืม อืม
คือภาคที่แล้วจะโชว์ความ fierce ความสวยภาคนี้
โชว์เปิด
ภาคนี้พอ เออมันมีความแบบเปิ่นเพิ่มเข้ามาแล้วแบบ
โชว์โชว์โชว์ตลก
เปิ่นแบบเอาเป็นยังไงไปไปดูแล้วกันแต่แบบมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยนางก็น่ารักดีว่ะอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ เออเออเออ
เออ spoil นี่นะผมเสียดายนิดนึง อาจจะเป็นจุดอีกจุดที่ผม ติดใจนิดนึงแล้วกันแต่ว่าผมเข้าใจได้
อ่าอ่า
กับการสูญเสียของการการปรับบทแล้วกัน
อ่า อ่า
ปรับเปลี่ยนบทบาท
ครับ
ของตัวละครสำคัญในเรื่องนะครับเพราะจริงๆเขาเป็นเป็นตัวละครที่ผมผมชอบที่สุดในจักรวาลของ ตั้งแต่ภาคห้ามา
อ่า อ่า Mission
เป็นตัวละครที่เข้ามาในภาคห้า
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบ Mission Impossible ขึ้นมากๆตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เออแล้วพอภาคนี้ก็ถูก เอ่อ
รีโลใหม่
ปรับเออนั่นแหละ
ครับจากคลาสนักดาบ
จะติดใจนิดนึง
จากนักดาบที่อยู่ในทีม
เรียกว่าสูญเสียตี้
ตี้นักดาบเลเปียหายไปครับแล้วเราก็ไปเปิดตี้รับโจร
เออเออ เข้ามาอ่าเป็นการปรับแต่ว่าเข้าใจได้เข้าใจได้ว่าทำไมต้องเปลี่ยน
อืม อ่าอ่าครับเพราะนั่นแหละครับคือเรื่องของ Mission Impossible ก็ต้องบอกว่าตัวละครต่างๆมันก็จะถูกสานต่อมา
ใช่
ยิ่งยิ่งซีรีส์มีความยาวเขาเรียกอะไรความยาวของซีรีส์นานนับสิบปีมากขึ้นเนี่ย
อืมตัวละครจะถูกโลรีโลไปเรื่อย
ตัวตัวละครอ่ะมันจะเริ่มรู้สึกว่าเชี่ยมึงต้องหาที่ลงวะ
เออ
เพราะไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว
อย่างแต่ก่อนก็จะมีคนอื่นตัวดังๆก็เคยมีนะอย่างแบบพวกอ้าวลืมชื่อเออนั่นแหละแต่ว่าเราจะได้เห็นการเหมือนเป็นวัฏจักรหมุนมาเรื่อยๆเหมือนกันมีคนมีคนเดียว
อ่า อ่า อย่างอย่างอย่างเมียคนแรกอ่ะ
เออมีคนเดียวที่ยังคงอยู่
อ่า
ก็คือทอมครูซ
ก็อยู่แล้วป่ะมึงจะให้ทอมครูซเป็นคนอื่นเหรอมึงให้อีธานฮันต์เป็นใครอะไรเงี้ยเออนั่นแหละครับคือก่อนหน้านี้มันมันก็จะมีแบบ Easter egg เล็กอย่างอย่างเมียเมียของอีธานฮันต์ก็คือเมียจริงๆนะครับมันก็จะมีแบบอ่ะแทรกมานิดหน่อยว่าอ่ะตอนแรกๆช่วงภาคแรกๆก็
เมียเก่าอ่า
puppy love ภาคสองมาต้องแยกไปภาคภาคหลังๆมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
เราต้องไปทำงานที่อันตรายฉันก็เลิกกับเธอแล้วกันแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าผูกพันอยู่ก็ไปแอบส่องแอบอะไร
อืม ใช่ มัน เออมันไม่ได้เลิกขนาดนั้นนะก็คือแบบ
เออเออ
แยกดีกว่าเพราะว่าอยู่ด้วยกันอันตราย
เออ
รักแหละเลยให้ไปแยกต้องแยกออกแต่ว่ากูก็อยากจะช่วยโลกใบนี้ไว้อยู่
ใช่ เออ อ่านะฮะหน้า
<laughs> เออ
เรียกว่าหน้าที่หน้าที่การงานมันสำคัญ
นั่นแหละ อืมเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบตัวละครนั้นมากๆที่เข้ามาในภาคห้าแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า นี่แหละคนที่จะอยู่ข้างอีธานฮันได้ต้องเป็นคนแบบนี้
อืมแต่ฮะนั่นแหละก็ก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปนะเออก็ต้องบอกว่าในของ
เออ อืมนะครับ
Mission Impossible ถ้าใครอยากจะมาดูซีนอันตรายหรือว่าซีนเสี่ยงตายเนี่ย
อืม
ยังมีให้เห็น
เขามีให้อยู่แล้วเออ
อ่า
same old อีธาน
ยิ่งซี เออซีนวิ่งไม่ต้องห่วง
<laughs> ซีนวิ่งอ่ะผมรู้สึกว่า
เต็มอิ่ม
แม่งเกินไปด้วยคือเขาเขารู้สึกรู้สึกเหมือนแบบมึงชอบดูทอมวิ่งใช่ไหมกูใส่ไปเยอะเลย
อ่ะอันนี้อันนี้กูถามหน่อยเขารู้ใช่ไหมว่ามีคนแซวฉากวิ่งเขาเยอะ
มันต้องรู้อยู่แล้วไม่งั้นพาราเมามันไม่ลงคลิปวิ่งสิบนาทีของอีธานลงในช่องเขาหรอก
วิ่งอยู่วิ่งต่อไปแล้ววิ่งต่อไปเรื่อย
เออ ไม่แล้วนอกจากวิ่งเยอะวิ่งบ่อยแล้วแม่งวิ่งยาวด้วย บางฉากอ่ะมึงไม่ต้องวิ่งยาวขนาดนั้น
ๆอ๋อ ไอไอไอฉากสนามบินอะเหมือนเหมือนประมาณว่ากูปูกูปูลู่วิ่งให้เลย
แต่ไม่รู้เรา
อยากวิ่งไปไหนวิ่งเลยพี่
เออแต่ไม่รู้เลยผมชอบดูเขาวิ่งผมก็นั่งดูอยากให้รู้ดูวิ่งก็ดู
ครับอ่ะก็ประมาณนี้
นะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับ Mission Impossible นะก็ถือว่าเป็นเป็นโปรแกรมที่ไม่น่าพลาดแล้วกันพลาด
เออ ก็เป็นหนังใหญ่ในในในช่วงระยะเวลานี้ละกันที่แบบ
หนังใหญ่ ครับ ก่อนที่จะไปดูบาร์บี้กัน ในวีคหน้า ผมรอดูอยู่
เออ เฮ้ยบาร์บี้มันน่าดูอยู่นะเออ
<laughs> นั่นแหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ไม่ไม่เสียดายเงินแน่นอนหรือแบบคุณคาดหวังความสนุกยังไงก็ได้
อืมอืม อืม
เข้าไปดูยังไงก็ได้ตามคาดหวังอยู่แล้วอืมจะมากจะน้อย
ครับก็ อ่าแต่แต่แน่ๆคือถ้าอารมณ์เราดูภาคภาค เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วอ่ะมันก็จะค้างคาว่า
อืม ถึงถึงเขาจะปราณีนะแล้วมันก็ยังค้างอยู่ดี <laughs> กูก็อยากดู
เชี่ย อ่า มันก็ยังค้างคาว่ากูอยากจะดู เจ็ดจุดสอง
กูอยากดูต่อ
เออฮะก็รอติดตาม
เออ
Mission Impossible
Dead
ภาค part สอง
Dead Reckoning Part ทู ในปีหน้า
ครับก็
อืมยังไม่แน่ใจว่าเข้าตอนไหน
เออก็รอติดตามได้นะครับว่าไม่รู้พี่อีธานฮันต์หรือว่าทอมครูซเราเนี่ยจะโชว์ซีนเสี่ยงตายแบบไหนมาอีก
เออ จะหาจะสรรหาอะไรมาอีกเออรอดูนะครับ
เออ ครับ
เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Mission Impossible
ก็ประมาณ นี้กันสำหรับอ่า โอ เอส Update ในสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะก็อย่าลืม Subscribe สมัคร Membership ของเราด้วยนะครับ
ผมกดสมัครแบบไม่รับฟรีเลยนะ
เยี่ยมยอดเยี่ยมมากห้าสิบบาทเท่านั้นเราก็จะได้มีคลิปพิเศษต่างๆที่เราพยายามจะทำมาเสริมให้เราให้ให้ดูกันเยอะๆนะฮะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบอ่ะซีนเก่งๆของดอลลี่อะไรเนี่ยเขาจะไปอยู่ในพวกนี้ครับ
อ่ะ ซีนเก่งๆใช่ไหม
เออซีนเก่งเขาโชว์เทพไงอ่าไปอยู่ในพวก member อะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค เออเดี๋ยวผมสมัครว่าอย่างนี้เลยผมอยากดูซีนเก่งเขา
เออนั่นแหละฮะก็อย่าลืมมา subscribe เราได้นะหรือว่าก็จ่าย member ของเราด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเราสองคนไปแล้วครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม